นี่ค่ะ มานับกันเลยว่าวรุตาได้เท่าไหร่ อันนี้คือ สิบยูโรแบงค์ห้าสองใบ สองสี่หกแปดสิบ ยี่สิบสองสี่หกแปดสิบ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสองห้าสิบเซนต์ นี่คือเงินของเราทั้งหมดในวันนี้ค่ะ นี่คือเงินของเราที่เราเก็บมาได้จากบาร์ไนซีสามสิบสองยูโรห้าสิบเซนต์
วรุตาเจอแจ็คพอตตรึมเลยค่ะ อยากจะบอกเพื่อนๆว่า เราไม่ได้เห็นภาพแบบนี้มานานแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เต็ม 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 อยากให้ทุกคนดูให้ชัดก่อนที่วรุตาจะไม่มีเวลาได้ถ่ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลยท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้ขวดเต็ม เต็ม เต็ม สามร้อยหกสิบ องศากันไปเลยค่ะ สามบาท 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 อีกสามบาท สามบาท หกบาทค่ะ สามบาทค่ะ สามบาทค่ะ เก้าบาทแบนแบบนี้ก็ได้ค่ะ สามบาทค่ะ อีกเก้าบาทค่ะ สามบาทค่ะ นี่อีกสามบาท นี่ค่ะ เก้าบาท สามบาท นี่อีกสามบาท บาท นี่ค่ะ สามบาท นี่ค่ะ ห้าขวด เก้าบาท ขอเก็บเก้าบาทก่อนค่ะ สามบาท นี่อีกสามบาทค่ะ สามบาทค่ะ สามบาทค่ะ อีกสามบาทค่ะ อีกเก้าบาทค่ะ อีกสามบาทค่ะ อีกสามบาท สามบาทค่ะ อีกสามบาทค่ะเราจะเจออีก เก้าบาทค่ะ สามบาทค่ะ นี่คือเก้าบาท นี่อีกสามบาท สามบาทค่ะ นี่ค่ะ อีกสามบาท เก้าบาทค่ะ เก้าบาทค่ะ ผลงานของเราค่ะ ในวันนี้ นี่คือที่นั่งของวรุตาเต็ม ด้านหลังอีกโถงใหญ่เลยค่ะ ทานข้าวเสร็จวรุตาก็เลยรีบไปเอาขวดลงมาจากในรถนะคะ นี่คือจำนวนทั้งหมดที่เราเก็บได้ในวันนี้ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ถุงที่เราเอาไปคือไม่พอกันเลยที่แฟนเอาใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปกัน วันนี้ตั้งใจจะเอาไปคืนให้หมดเลยนะคะ จะได้รวบรวมยอด อุ๊ย ลูกอาเซลนัทหล่นลงมาจากต้นนี่ต้นของเขาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้เก็บลูกอาเซลนัทกันแล้วนะคะ สองฟากถนนนี้ก็คือลูกอาเซลนัททั้งหมดเลยค่ะ วรุตาเจอห้าบาทค่ะ นี่ค่ะของคากูล่ารีบเก็บก่อนค่ะ เดินออกนอกบ้านแป๊บเดียว ก็ได้ห้าบาทอีกแล้วค่ะ ไปกันเลย เอาขวดไปส่งก็ขอให้วารุตาระหว่างทางได้เจอแจ็คพอตรัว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 
ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆไปกันมันราคา
บรรยากาศช่วงบ่ายวันนี้สดชื่นมากๆเลยค่ะ ห้างอยู่ตรงหน้า
คือรอยยิ้มพิมพ์ใจ ปรับตัวเองเรื่อยไป เรา
มาค่ะ เตรียมลุยกันว่าของวรุตาได้เท่าไหร่ นี่ค่ะ มากันเลย เครื่องเต็มค่ะ ต้องรอเจ้าหน้าที่มาก่อนนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เอาไอ้คอนเทนเนอร์ที่เต็มตรงนี้เป็นขวดแก้ว เอาออกไปเปลี่ยนแล้วนะคะ สองข้างนี้จะเป็นพลาสติกค่ะ นี่คือลักษณะตู้ของ เก็บเครื่องรับขวดนะคะ มาแล้วค่ะ
ชีวิตบนเส้นทางสายกลาง มีเพื่อนเคียง
วรุตาได้มาแล้วค่ะ รีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ
ชีวิตจึงบรรเลง
ได้มาแล้วค่ะ สี่ยูโรยี่สิบเซนต์ รอบแรกที่วรุตาส่งในวันนี้ เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วก็ ไปเอาขวดรอบที่สองมาส่งกันค่ะ สี่ยูโรสิบ อ่า สี่ยูโรยี่สิบเซนต์วรุตาตีเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ บาทแล้วนะคะ มาดูบรรยากาศช่วงบ่ายๆกันมั่งนะคะ เคยชินกับช่วงเย็นๆ ร้านเบเกอรี่คนเต็มไปหมดเลยค่ะ ส่วนร้านพิซซ่ามุมหน้านู้นคนก็มานั่งรับประทานกันด้วยนะคะ ร้านกาแฟก็มีผู้คน มานั่งดื่ม นี่คือช่วงเวลาพลุกพล่านจะเห็นว่าตรงฝั่งโน้นจะมีเด็กนักเรียน กำลังเพิ่งเลิกเรียนนะคะ นี่อีกสองถุงเดี๋ยววรุตาเอาไปใส่ในรถเข็นค่ะ นี่ค่ะ เต็มไปค่ะไปส่งกันรอบที่สองค่ะ นี่คือรอบที่สองของวารุตาค่ะ ค่ะ นี่ค่ะเริ่มลุยกันเลย สามยูโรแปดสิบเก้าเซนต์นี่คือรอบที่สองรีบมาขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ ทุกครั้งถ้าเราได้เป็นเศษแบบนี้อย่างแปดสิบเก้านะคะวารุตาก็จะเอาเงินในเศษกระป๋องของเราที่เราพบเจอหรือที่เรามีนะคะเราก็จะเอามาเติมอีก อย่างเช่น เพิ่มอีกสิบเอ็ดเซนต์วารุตาก็จะได้เป็นสี่ยูโรค่ะ อีกสี่ยูโรมาแล้วค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบบาทอีกแล้วนะคะเมื่อวันก่อนวารุตาติดเงินเอ่อน้องคนที่อยู่แคชเชียร์หนึ่งเซนเมื่อกี้เอาไปคืนก็บอกเธอเอามาคืนทำไมบอกมันเป็นหนี้เผื่อไว้คราวหน้าเผื่อ วารุตาฉุกเฉินก็จะได้ยืมเงินแคชเชียร์อีกรอบไปกันเลยค่ะวันนี้ มาช่วยส่งกำลังใจให้วารุตาส่งขวดให้จบนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้นับเงินกันว่าเราได้เงินจาก ได้ขวดจากที่เราเก็บมาจากบาร์เดไนเซเท่าไหร่ไปกันเลยค่ะ ที่ขวดบางส่วนที่วารุตาส่งไม่ได้นะคะเดี๋ยวต้องเอาไปส่งอีกห้างหนึ่งค่ะจะรวบรวมทีเดียวเลยนะคะเอาไปส่งห้างนู้นทีเดียวอาจจะเป็นรอบสุดท้าย ลุ้นๆกันค่ะ เห็นผู้คนนั่งดื่มนั่งพูดนั่งคุยเขาช่างมีความสุขเหมือนกับวารุตาตอนนี้เลยค่ะที่มีความสุขได้เอาขวดมาคืนแล้วได้เห็นเงินที่อยู่ในกระปุกของเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นวันนี้บรรยากาศแสนสบายมากๆเลยค่ะวารุตาอดให้ดูท้องฟ้านิดหนึ่งไม่ได้ สีฟ้าสลับกับสีขาว สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นบรรยากาศที่แสนดีแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ ขาไปทางเรียบ ขากลับขึ้นบันไดค่ะ ทำไมถึงไม่ไปทางเรียบตั้งขาไปขากลับ เพราะว่าทางเรียบต้องรอไฟแดงค่ะ ข้ามสะพานเราก็ไม่ต้องรอไฟแดงค่ะ เหงื่อวรุตาเริ่มออก พร้อมกับแสงแดดที่ส่องมากระทบกับ ร่างของวรุตารู้สึกตัวเองเหมือน มีพลังแห่งความอบอุ่นจากพระอาทิตย์มาให้เราได้มีแรง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดินขึ้นเดินมาเจอลมพัด สายลมที่พัดผ่านมา ช่างเย็นสบายมากๆเลยค่ะ เมื่อกี้พระอาทิตย์ท่านก็ให้พลังกับวารุตา ตอนนี้สายลมท่านก็พัดมาลมเราให้วารุตารู้สึกเย็นสบาย โอ้ย คือจะบอกว่า ง่ายๆ นั่นก็คือมีความสุขค่ะ เหลืออีกถุงหนึ่งอยู่ข้างล่าง รีบค่ะ นี่ค่ะ ถุงนี้ถุงใหญ่เลย หนักค่ะ หิ้วมาจากบันไดเมื่อกี้ ขอลากเอานะคะ นี่ค่ะ จัดใส่ รถเข็นกันอีกรอบค่ะ
ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้าง มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป เราใช้ธรรมะสอนตน แสงแดด ดอกไม้สายน้ำก็งดงามด้วยธรรมชาติสร้าง ชีวิตบนเส้นทางสายกลาง
นี่คือรอบที่สามของวารุตานะคะเต็มรถ
มีเพื่อนเคียงข้าง ชื่อพึ่งพาตนเอง
เรียบร้อย
ชีวิตจึงบรรเลง
ไปค่ะ ไปลุยกันรอบที่สาม
บทเพลง ชื่อความพอเพียง
ขอดื่มน้ำแป๊บนึงค่ะ
ร้องเพลงสุดเสียงบทเพลงพอเพียง
อืม
ของวา
มีแรงแล้วค่ะ
ตา
ไปค่ะ ลุยกันต่อเลย
รอบที่สามของวารุตาค่ะ เห็นลุงเดินอยู่ข้างหน้า แกมีไม้เท้าด้วยนะคะ ถือว่าเป็นขาที่สามของแก วารุตามองคุณตาคนนี้แล้ว ก็ย้อนกลับมามองตัวของเราเอง วันหนึ่งวารุตาก็คงจะเป็นเหมือนกับคุณตานี่ละค่ะ ชีวิตเราก็กำลังเดินไปสู่เส้นทางเดียวกัน ไม่มีใครหลุดพ้นเลยค่ะ ตอนนี้ที่ห้างที่วารุตาไปส่งนะคะ พ, พนักงานเขาเพิ่งเปลี่ยนกะค่ะ แล้วกะนี้นะคะก็เป็นกะที่เจอกับวารุตา ทุกวันเลย ก็เลยไปส่งเขาแบบสบายใจค่ะ เพราะเราไปส่งทีละเยอะๆ ก็เกรงใจเขาเหมือนกันค่ะ บางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงต้องเกรงใจ ก็ คือจริงๆแล้วก็เป็นหน้าที่ของเขาแต่เราก็เกรงใจ ก็ เป็นธรรมดาค่ะ คือเกรงใจเฉยๆค่ะ ไปค่ะ รอบที่สามของวารุตาแล้วค่ะ เมื่อกี้ผู้คนก็ยังพลุกพล่านมากกว่านี้ แต่พอตอนนี้รู้สึกมันบางเบา โชคดีไม่มีใครมายืนต่อคิวสงสัยวันนี้เป็นวันของวารุตาค่ะ ลุยกันเลยค่ะทุกอย่างพร้อมจัดการร้องเลยค่ะ วารุตาได้สี่ยูโรเจ็ดเซนต์แล้วเครื่องร้องเลย โชคดีสุดๆเลยค่ะ รีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ อีกสามเซนต์เพิ่มเข้าไปเพื่อจะได้เป็นสี่ยูโรกับสิบเซนต์ค่ะ นี่คือรอบที่สามของวารุตาสี่ยูโรสิบเซนต์พร้อมกับเงินอีกสองเซนต์ซึ่งเป็นเงินที่วารุตาเจอนะคะ ก็หมายความว่าวารุตาได้อีกหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ ไปลุยกันรอบที่สี่กันเลยค่ะ เมื่อกี้วารุตาโชคดี โชคดีอะไรรู้ไหมคะ ขวดสุดท้ายส่งเข้าไป แล้วก็เครื่องก็ร้องทันทีว่าเต็ม ทำให้วารุตาไม่ต้องเสียเวลารอ โชคดีมากๆ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาทีนะคะ ผู้คนก็กำลัง นั่งดื่มชากาแฟ มาเดินช้อปปิ้งซื้อข้าวของ เด็กนักเรียนก็เพิ่งเลิกเรียนค่ะ นี่คือเศษของรอบที่สี่ค่ะ เดี๋ยววรุตาต้องเอาไปห้างนู้นเพราะว่า ห้างที่วรุตาไปส่งเมื่อกี้เขาไม่รับขวดพวกนี้ค่ะ เรียบร้อยเหลืออีกหนึ่งคันรถเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ รอบที่สี่ของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ เราจะนำขวด ในรถ
ขวดพลาสติก
คันนี้นะคะเดี๋ยวเอาไปส่งคืนอีกห้างนึงค่ะ
มากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมี
โอ้ยผู้คนเยอะมากเลย มานั่งกินไอศกรีมเด็กๆก็มาเล่นน้ำกันมุมนี้ค่ะ
ราคา มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้าง รอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป เราใช้ ธรรมะสอน
แกเล่นดนตรีไอ้เครื่องดนตรีนั้นเก่งมากๆเลยค่ะเมื่อกี้
แสงแดด ดอกไม้สายน้ำก็งดงามด้วยธรรมชาติสร้าง
ค่ะมาส่งกันเลย
ชีวิต บนเส้นทางสายกลาง มีเพื่อนเคียงข้าง
ยังเหลืออีกเยอะเลยค่ะที่เครื่องไม่รับเดี๋ยววารุตาจะเอาไปส่งคืนข้างหลังห้างนะคะรวมทั้งเงินอีกสองร้อยแปดสิบหกไปกันเลยค่ะ
ชีวิตพาตน ชีวิตจึงบรรเล ง บทเพลง
ยามช่วงบ่ายๆผู้คนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ชื่อความพอ
นี่คือวารุตาได้มาแล้วค่ะ แล้วก็นี่คือขวดเบียร์เขาบอกว่าไม่มีค่าขวดแต่มีค่าขวดเดี๋ยววารุตาจะต้องเอาไปส่งอีกห้างหนึ่งค่ะ ไปค่ะรีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลย วารุตาเจอเก้าบาทขอเก็บก่อนนะคะนี้ค่ะ เก้าบาทขอหมุนขอหมุนนี้ค่ะเก้าบาทตาเจออีกหกบาทนี่ค่ะสองขวดรีบเก็บก่อนค่ะ นี่ค่ะเจออีกเก้าบาทค่ะ วารุตาได้อีกสี่ยูโรกับสิบเซนต์แล้วก็นี่คือสองเซนที่วารุตาเจอค่ะ วันนี้แจ็คพอตแจ็คพอตค่ะ วารุตาขอเข้าไปในร้านไปซื้อที่ขัดฟันนิดหนึ่งนะคะ ขัดฟัน นี่คือขี้ที่ขัดฟันของวารุตานะคะอันนี้ เอ่อหนึ่งร้อยเม็ดนะคะราคาอยู่ที่แปดสิบห้าเซนต์ค่ะ ถ้ามีแว็กด้วยนะคะมีแว็กก็จะเป็นแบบนี้ แค่ห้าสิบเม็ดแล้วก็ราคาก็เก้าสิบห้าเซนต์ค่ะ ไปค่ะไปจ่ายเงินกันที่แคชเชียร์ค่ะ วรุตามาลองห้างนี้อีกทีนะคะว่ามันจะได้ไหม ลองกันค่ะ สรุปว่าไม่ได้ เมื่อกี้ตอนที่วรุตาใส่ไป ตอนแรกโน้นก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว บางครั้งก็งงเหมือนกันค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปส่งอีกที่หนึ่งก็ได้ค่ะ ได้มาอีกแล้วนะคะ สี่ยูโรกับสิบเซนต์ค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบบาท วรุตาอยากรู้แล้วนะคะว่า ยอดเงินของเราทั้งหมดได้เท่าไหร่ เดี๋ยวไปลุ้นกันที่บ้านค่ะ ตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสามนาทีแล้วนะคะ เจอ เงินหนึ่งเซนค่ะ แต่เป็นเงินที่โดนถูโดนทำลายไปเรียบร้อยจนมองสภาพไม่ออกแล้วค่ะ น่าเสียดายจังเลยค่ะ
ถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามานับเงินกันนะคะว่า วรุตาได้เท่าไหร่ มา มาช่วยกันนับกันเลยค่ะ นี่ค่ะ มานับกันเลยว่าวรุตาได้เท่าไหร่ อันนี้คือ สิบยูโร แบ่งห้าสองใบ สอง สี่ หก แปด สิบ ยี่สิบ สอง สี่ หก แปด สิบ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสอง ห้าสิบเซนต์ นี่คือเงินของเราทั้งหมดในวันนี้ค่ะ สามสิบสองยูโรห้าสิบเซนต์ เมื่อแปลงมาเป็นเงินไทยนั่นก็คือ หนึ่งพันสองร้อย บาท กับการเก็บที่เดียวที่บาเดไนเซนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท วรุตา ชื่นใจมากๆเลยนะคะ คูณให้ดูนะคะว่าจำนวนเงิน สามสิบสองยูโรห้าสิบเซนต์ แล้วเราได้เฉพาะขวดอย่างเดียว ซึ่งราคาก็คือ แปดเซนต์ นั่นคือ ศูนย์จุดศูนย์แปด เดี๋ยววรุตาจะหารให้ดูนะคะ นี่ค่ะ สี่ร้อยหก ขวด สี่ร้อยหก ขวดที่เราเก็บได้ใน ในวันนั้นนะคะ สามสิบสองยูโรห้าสิบเซนต์ กับเทศกาล การฉลองครบ เก้าสิบ ปีของบาเดไนเซ จำนวนผู้คนที่ไปก็ประมาณ ห้าหมื่น คน แล้วแน่นอนค่ะ ทุกคนต้องมีเบียร์ มีเครื่องดื่มอยู่ในกำมือ แล้วนั่นก็หมายถึงค่าขวดที่อยู่ในกำมือของเขาด้วย เมื่อเขาไปเที่ยวแบบนี้แน่นอนค่ะ เขาไม่ได้ขนของกลับ และนั่นก็หมายถึงว่านาทีเงิน นาทีทองสำหรับคนที่เก็บขวดขายอย่างเราๆ วรุตากับแฟนไม่ไม่ได้ไปกันตอนกลางคืนหลังจากงานเลิกนะคะ เพราะว่า ผู้คนเยอะแยะมากมายจอดรถก็ลำบาก เราก็เลยถือโอกาสเอาตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นตีห้าเราตื่น แล้วก็ตอนที่เราขับไปก็คือตีห้าห้าสิบห้านาที เราไปถึงไปเจอภาพนั่นคือการตกตะลึงพรึงเพริด เพราะเราไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ ขวดเต็มไปหมด ทำไมเหลือแต่ขวด เพราะว่าคนที่มาเก็บเขาเก็บแต่กระป๋องค่ะ เลยเหลือขวดเก็บไว้ให้เรา แค่เห็นขวดเราก็ดีใจสุดๆแล้วค่ะ แล้วที่เรา ต้องรีบมาก เพราะว่ามีคนที่มาเก็บขวดร่วมด้วย แถมเจ้าหน้าที่ที่กำ กำลังทำความสะอาดไล่หลังเรามา คือเขาขับรถและเจ้าหน้าที่อีกคนก็เก็บขวดโยนใส่รถโยนใส่รถ วารุตาก็โอ้ยจะทำยังไง ไอ้รถเก็บกวาดขยะก็ไล่หลังมา ไอ้ตัวเราก็จะทำวิดีโอเก็บก็เก็บ มันก็เลยออกมาเป็นคลิปวิดีโอที่ค่อนข้างสั้น วารุตาเสียดายไม่เสียดายสุดๆ อยากให้เพื่อนได้เห็นภาพแบบ คือมันเป็นประวัติศาสตร์ในการเก็บขวดของเราจริงๆเลยค่ะ สี่ร้อยหก ขวดสำหรับแค่สองชั่วโมงที่เราไปเก็บขวด ถ้าเราเดินเก็บธรรมดานะคะ จำนวนเงินขนาดนี้เราต้องเก็บกันเป็นสัปดาห์เลยทีเดียว แต่คลิปนั้นคลิปเดียวเราได้ สามสิบสอง ยูโรประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท ถือว่าสุดยอด มากๆเลยค่ะ คลิปนี้บอกได้เลยนะคะว่าใครที่ยังไม่ได้ดูต้องย้อนกลับไปดูให้ได้นะคะ ถ้าไม่ได้ดูวรุตาถือว่าเป็นการพลาดโอกาส ประวัติศาสตร์ของการเก็บขวดของช่องชีวิตเรียบง่ายบายวารุตากันเลยทีเดียวค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับเราด้วยดีเสมอมานะคะ ขอบคุณคำดีๆที่ให้กับเรามา ขอบคุณที่ให้ คำดีๆให้พี่ได้ใช้เจอแจ็คพอตรัวๆรัวๆชีตั้งแต่ใช้คำนี้นะคะ วารุตามีความรู้สึกว่าชีวิตของเราจะดีขึ้นทุกๆวันเลยค่ะ ออกนอกบ้านก็เจอแจ็คพอตรัวๆ และขอให้ทุกท่านได้เจอแจ็คพอตรัวๆเหมือนกับเราเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับวันนี้วารุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน อย่าลืมส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อกดชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย